นี่ก็เข้าสู่วันที่สองสำหรับลำพูน โดยผมก็มาชมพระอาทิตย์ขึ้นที่ สะพานขาวแม่ทาชมพู โดยเป็นสะพานประวัติศาสตร์ ตั้งอยู่ที่บ้านทาชมพู เริ่มก่อสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหนึ่ง และเสร็จในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม เพื่อใช้เป็นเส้นทางเดินรถจากลำปางมายังเชียงใหม่ ต่อจากอุโมงค์รถไฟขุนตาล ซึ่งเป็นเส้นทางสายกรุงเทพเชียงใหม่ เพื่อให้รถไฟข้ามผ่านลำน้ำแม่ทา โดยมีลักษณะรูปทรงโค้งถาสีขาว เป็นรูปแบบสถาปัตยกรรมแบบตะวันตกปนล้านนา ด้วยความที่งดงามของสะพานสีขาว ที่ตัดกับสีเขียวและทัศนียภาพของภูเขากับต้นไม้ ซึ่งตกแต่งได้อย่างสวยงามและลงตัว จึงได้ถูกขนานนามว่า สะพานแห่งรักของจังหวัดลำพูนนั่นเอง แล้วผมก็มาทานมื้อเช้าที่ อุโมงค์ขุนตาล โดยเป็นอุโมงค์ทางรถไฟลอดผ่านที่ยาวที่สุดในไทย ซึ่งมีความยาวถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสอง เมตร กว้าง ห้าจุดสองศูนย์ เมตร สูง ห้าจุดห้าศูนย์ เมตร ตั้งอยู่ใกล้เคียงกับพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยขุนตาล ระหว่างอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปาง กับอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูน เริ่มก่อสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ แล้วเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหนึ่ง ใช้เวลาสร้างทั้งหมด สิบเอ็ด ปี ค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านบาท และอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลปานกลางประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด เมตร เป็นอุโมงค์ชนิดคอนกรีตเสริมเหล็กตลอดแนว และอยู่สูงที่สุดในประเทศไทย นั่นเอง หลบร้อนที่ พิพิธภัณฑ์ชุมชนเมืองลำพูน โดยเป็นอาคารทรงปั้นหยา สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า เดิมเป็นคุ้มเจ้าสัมพันธวงศ์ อายุเก่าแก่ฝ่าหนึ่งร้อยปี โดยบอกเล่าประวัติเมืองลำพูน เมืองที่มีความศรัทธาทางพระพุทธศาสนา จากอดีตมาจนถึงปัจจุบัน ผ่านภาพถ่ายเหตุการณ์สำคัญและสถานที่ต่างๆ รวมถึงสิ่งของเครื่องใช้และวิถีชีวิตของชาวลำพูน ในอดีตที่เข้าใจง่ายนั่นเอง สักการะที่วัดดอยขะม้อ ตั้งอยู่ที่ดอยขะม้อ และอยู่ห่างจากตัวเมืองลำพูน ไปทางทิศตะวันออกประมาณ สิบหก กิโลเมตร โดยมีความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เมตร และต้องเดินขึ้นบันไดถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ขั้น ด้านบนมีพระวิหารกับรอยพระพุทธบาทจำลอง สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ และมีบ่อน้ำทิพย์ศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติอีกด้วย แล้วผมก็มาทานมื้อเที่ยงและสักการะกันต่อที่ วัดพระพุทธบาทพระธาตุอินแฝง ตั้งอยู่ที่บ้านน้ำพุ เป็นพระธาตุอินแฝงจำลองแห่งลำพูน อยู่บนเนินเขาลูกเล็กๆ ที่เรียกกันว่าดอยถ้ำหิน สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยจำลองมาจากประเทศเมียนมา บริเวณเจดีย์ยังมีรูปปั้นของเทพผู้ทำหน้าที่อารักษ์และปกปักเจดีย์นั่นเอง แล้วก็พอแค่นี้สำหรับลำพูนครั้งที่สอง ฝากช่วยกันกดติดตามและแสดงความคิดเห็น ขอบคุณมากๆนะครับ